どうして距離があるように感じるのかな。ああ、私、眠っちゃってたのかな。グレーシュも我と一緒に漫画が読みたいか？よかったぞよ。読みながらおしゃべりするのが大好きぞよ。これは、何？なんで、昨日は、みんな笑ってたのに。グレーシュ。あたくしと一曲踊ってくれる？ここで。灰になりなさい。あの人から離れなさい。この手で幸せを切り開くわ。本当に長い夢だったね。ホムのグッズはたくさんあるけど、人間のお金を持ってないから。
เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอาจารย์เอริเกอร์วันนี้เกม Honkai Impact 3นะครับ กับ patch เวอร์ชัน7.0 นั่นเองนะครับ แม่เวลาผ่านไปไวจริงๆนะในที่สุดก็มาถึง patch นี้จนได้นะครับ โอเค มาดูอัปเดตดีกว่านะครับ นี่ตัวละครใหม่ครับ ลูน่าวอลนะครับ Crimson Love นะครับ เปิดตัว ภายใต้จันทราสีเลือด ในที่สุดแวมไพร์ก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง หลังจากที่รอคอยมาแสนนาน การรอคอยอันยาวนานได้ทำให้ท่าทีของเธอเปลี่ยนไป แต่ความปรารถนาอันแรงกล้ายังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ลูน่าของเรามาแล้วนะครับ ยอดอาวุธหนึ่งเดียวนี้ เปิดตัวกุญแจรู้แจ้งครับ Infinite Intimidator ครับเล่ามาเป็นอะไรวะเนี่ย อาวุธทุกชิ้นอยู่ใต้อำนาจของฉันนะฮะ อะไรวะเนี่ย แล้วก็กิจกรรมเว็บนะครับ บันทึกการบินของคุณและกิจกรรมย้อนดูข้อมูลเพื่อรับคริสตัลได้ครับเดี๋ยวขอบคุณนะที่คุณเป็นกัปตันแห่งไฮเปเรียน นะครับก็อย่าลืมไปเล่นด้วยครับอันนี้ กิจกรรมผู้หงคืนนะครับ ไม่มีอะไรมากก็คือน่าจะได้เปิดกระชาเพื่อเปิดหาเคียน่านะครับ สเปนยุทธภัณฑ์นะครับ ก็จะเป็นอาวุธของกริเซโอนะครับกับของวีวีนะครับ ใช้จ่ายครบฉลองครบรอบอันนี้ผมโคตรชอบเลยแต่ผมไม่มีเพชรนะท่านผู้ชมใช้จ่ายฉลองครบรอบแล้วฟรีชุด costume ใหม่ เมื่อใช้คริสตัลในกิจกรรมเสบียงนะฮะก็คือชุดโบเนีย ในชุดทำงานออฟฟิศที่หลายๆคนอยากได้นะครับเป็นชุดของ Silver Wing NDX นะครับซึ่งผมไม่มีเพชรเหลือ สิ่งที่หมาย นะฮะไม่มีอ่ะชุด costume ใหม่ในร้านมอลนะครับของ ใครนะ <laughs> ของสุสนานอ๋อใช่ทีมแบโกนะครับ เราให้ดี เจ้าหมีกำลังซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดแล้วเราจังหวะลงมือ อารัมภบทแบบนี้มีใครคัดค้านไหมเดี๋ยวก่อนฉันมีคำถามทำไมฉันต้องเป็นหมีล่ะ <laughs> นะฮะ เขาเสนอร้านมอลนะครับ ก็ ลดราคาแหละนะสเบงเอลนะครับ ก็เป็นเคียน่าครับเอลเคียน่านั่นเองเคียน่าคัสลาน่านะครับ สิ่งเป็นพิเศษเป็นอาวุธของอีเดนนะครับ ไทม์แคปซูลชุดของ ซูชางมานะครับ reset เงินเติมเงินครั้งแรกนะครับก็คือใครที่จะเติมเงินก็จัดเลยครับตอนนี้คือคูณ2กลับมาแล้วนะครับรับ2เท่า เรื่องราวในฟาร์มของกัปตันนะครับอันนี้กิจกรรมใหม่นะครับกิจกรรมเก่ายังไม่ทันลงเลยนะฮะขออภัยด้วยนะฮะเดี๋ยวลงแน่นอนและอันนี้ก็จะมาต่อจากนั้นนะฮะ ทิวทัศน์อันงดงามและชีวิตอันแสนสงบในเขตชนบทในทุ่งกว้างที่เต็มไปด้วย ขนบธรรมเนียมของชาวบ้านและบุคคลที่มากความสามารถจะต้องไม่มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นอีกแน่นอน ต้องไม่มีแน่ๆทำไมรู้สึกว่ามันลางไม่ดีเลยวะ ปลดปล่อยขีดจำกัดนะครับอาวุธ EX ใหม่ บาเต็ด แคสเกตนะฮะอ่านถูกหรือเปล่าขออภัยด้วยฮะทองสเลิฟ <laughs> ชื่ออ่านยากเหลือเกิน ท่ามกลางแสงจันทร์ นะฮะ ล็อกอิน8วันนะครับเพื่อรับของนะครับประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วของเก่านะครับโอเคประมาณนี้ ต่อไปก็ไปดูหน้ากิจกรรมตรงนี้กันหน่อยนะครับ บันทึกการบินของคุณ เริ่มย้อนดูเลยไหม เดี๋ยว ค่อยแล้วกันครับเพราะอันนี้เสียงเพลงมันค่อนข้างดังนะเนี่ย นี่ฉลองครบรอบ6ปี นะครับเรื่องราวในฟาร์มของกัปตัน สืบสานกิเลนกิเลสป่ะแล้วก็สืบรอยล่านะครับสร้างกิจกรรมต่อกัน ถักทอแสงสร้างความทรงจำนะครับ แล้วก็อันนี้ด้วย นะครับล็อกอิน8วันนั่นเองที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ นี่ใช้จ่ายใช้จ่ายครับอยากได้อ่ะ สวยมากเลยอ่ะ พูดผิด อันนี้มันคือทดลองตัวละครเดี๋ยวไปตอนท้าย อันนี้ก็กาชา เดี๋ยวใจเย็นๆ เดี๋ยวผมจะดูที่ห้องเสื้อผ้า เนี่ย สวยมากเลยอ่ะ โคตรสวยครับท่านผู้ชมดูดิ อยากได้มากแต่ว่าไม่มีเพชรนะครับ ตัวก็ยังไม่มี เอาจริงๆ นะฮะ คือชุดเก่าผมก็ซื้อมาแล้วอ่ะ ผมยังไม่ได้ใช้เลย เพราะว่ายังไม่มีตัวนะครับ อันนี้ก็ตู้หยอดเหรียญทั่วไปแบบคนที่เปิดไปได้อาจจะแบบเขาเรียกนะเปิดเท่าที่มีก็เอามาแลกตรงนี้ได้ ไกด์ทำฟาร์ม อันนี้กิจกรรมใหม่ สรรพสิ่ง สมใจนึกนะครับอาวุธใหม่ของแดมนะฮะ ของซินตี้นะฮะ ทีมแบโก้นะฮะ สัญญาแห่งนิรันดร์นะครับ อันนี้กิจกรรมไทม์แคปซูลนี่ อันนี้ผมก็ มีชุดประกับมาขายเยอะแยะอยู่นะครับ นี่ครับ มีของเขียนหน้า มีของซูชาง ชุดจีน ชุดนี้สวยมาก น่ารักมากครับ บอกเลยว่าควรเก็บไว้ครับ น้องกระต่ายบนหัวน่ารักอ่ะ แล้วก็ชุดของโบรนี่ นะครับ ชุด เด็กเสิร์ฟ ชุดทำงานในร้านบาร์นะครับ สวยมาก อย่าให้เขาเอาชุดหูกระต่ายสีขาวมาขายจังเลย นะฮะ ก็มีอันนี้นะครับ ให้ไปลองเล่นได้ อ่ะ มาดู preview เวอร์ชันใหม่ตัวเต็มกันดีกว่า หน้าตัวอย่างนะครับ นี่คือ Luna Wall Crimson Love นะครับ น้องโตแล้วนะครับพร้อมมาพร้อมกับเลื่อยขนาดมือมานะครับ ตัวโจมตีธาตุไฟฟ้าไปเพื่อพลังจิต สร้างการสะสมค่าเลือดไหลแก่ศัตรู buff ทะลงป้องกันธาตุให้ทีมนะครับ อาวุธแนะนำก็อันนี้เลย Blood Death Casket นะฮะ แล้วก็มีแบบ EX แบบ EX จะเป็นแบบโลงเลยเว้ย นะครับ เป็น Summer Night Promise นะครับ สติกมาแนะนำ เป็นของเซต Darkness Illuminate นะครับ Illuminated นะฮะ เป็นของฮิมิโกะนะครับ อันแรกฮิมิโกะกลางคือ Sweet Dream Luna นะครับ แล้วก็คาเลน Sweet Dream เหมือนกัน เอ้ยคาเลนกินแฮมเบอร์เกอร์อิ่ม แหมแล้วก็อุปกรณ์ใหม่นะครับ นี่ Infinite Illimited นะฮะ แบบ X ก็จะเป็นสีแดง City State Epic นะฮะ เป็นPericles เหรอ ไม่แน่ใจว่าอ่านว่ายังไง เพลงดังเว้ย ปิดก่อนแล้วกันนะ ขออภัย นี่ก็ปานของเมย์นะครับ กลางนะครับ เมย์คลาสPreparation นะฮะ แล้วก็ Luna Keep อันนี้น่าจะแจกป่ะถ้าไม่ผิด บนนะครับอันนี้ไม่แน่ใจขออภัยด้วย ชุด costume ที่ดูเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ ในตัวเกมทดลองเล่น แล้วก็ทีมแบโกนะครับ ของสุสนานะฮะ Pumping Heart เอ้ยนี่สวย อันนี้สวย Heart หรือ Head นะ ของดูแลนดาวนะครับ กิจกรรมเวอร์ชั่น สืบสานกิเลสเนี่ยในเรื่องมาถึงตรงนี้แล้วผมยังเล่นไม่ถึงเลย <laughs> ในเรื่องค้างเยอะมากท่านผู้ชมขออภัยครับไม่ได้ทำเลยนะฮะมันไกลมากนะฮะกว่าจะมาถึงตรงนี้คือไกลมากๆจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้มาถึงนะครับแต่ตอนนี้ผมก็มีเกมที่ต้องอัดในเรื่องหลายเกมเหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้อันที่นำเสร็จที่สุดนะก็คือ Honkai Star Rail เสร็จที่สุดรองลงมา ก็อาจจะเป็นตอนนี้ Honkai กับ Genshin เท่าๆกันครับอัตราการทำงานเหมือนกันนะแต่ว่า Honkai นี่ไกลนิดนึงนะฮะแต่ว่าบางส่วนผมก็อัดไปแล้วแหละนะฮะก็อาจจะบางส่วนอาจจะลงเร็วหน่อยแต่ว่าจะลงเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันแต่ในเรื่องนี้ผมรอมากเพราะว่าเป็นในเรื่องที่กิเซโอะ ร่างโตโผล่มาครับบทที่41แล้วก็ตอนต่อไปกิจกรรมธีมเรื่องราวในฟาร์มของกัปตันครับก็คือกิจกรรมตอนนี้นะฮะ กิจกรรมธีมทั้งคู่เลยเหรอ แต่นี่เป็นบทที่41น่าจะในเรื่องแหละกิจกรรมพิเศษนะครับรอพิเศษของเวอร์ชันนะฮะ สะสมอินตั้งแต่วันที่20ตุลา สะสมการ นี่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ เนี่ยตามนี้ครับ ได้ตั๋วสีชมพู10ใบ เริ่มใน 7.0 สะสมวันล็อกอินเพื่อรับ ตีชิปพัฒนาตัวละครนะครับระดับ S 2 ตัวก็คือจะมี สุสันเอ้ยไม่ใช่มีชูช้างกับเบียงก้านะฮะส่วนฝั่งนี้เริ่มหลังการอัปเดต 7.0 นะฮะก็จะเป็น แจกตั๋ว อัปเดตรางวัลล็อกอิน 2,100 วันนะครับ เป็นตั๋วฟ้ากับตั๋วชมพูอย่างละ10นะครับ กิจกรรมผู้หึงคืนนี่ นะครับรับ Hatcher of Flame หรือ Silver Wing NDX โอ้โหก็ดีเลยนะฮะ ซึ่งเสียดายจังเลยที่ผมไม่ได้มีนะครับผมกลับมาเล่นบ่อยเหมือนกันไม่ใช่ผู้หึงคืนนะฮะโอเคก็จะได้เพชรทั้งหมด3ได้กิจกรรมผู้หึงคืนเพื่อรับ 3,390 เพชรนะครับแล้วก็ตั๋วฟ้าตั๋วแดง ใช้ 680 เหรียญแพ็กเกจเพื่อรับ 2 สิ่งนี้นะครับอาวุธของทั้ง2คนหรือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็เพชรอีก 1,500 โคตรคุ้มเลย นะฮะโอเคงั้นก่อนที่เราทำอะไรไปเล่นทดลองตัวละครกันดีกว่านะครับ โดยที่เราจะเล่นก็จะมีแค่2คนนะครับนั่นก็คือทัศนคติที่ไม่ธรรมดาหรือก็คือชุด ออฟฟิศของโบรเนียนะครับหรือ Silver Wing NDX แล้วก็ ทีมแบโกนะครับของสุสนานั่นเองไป let's go ฉันเคยชินกับการแบ่งคนออกเป็น4ประเภทได้แก่อัจฉริยะมืออาชีพคนฉลาดและสามัญชนซาโบรเนียซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์เกมของ Lesson Studio ไม่สิคำว่าโปรดิวเซอร์เกมไม่คู่ควรกับความสำเร็จของเธอเพราะเกมเป็นแค่หนึ่งในสิ่งที่เธอถนัดเธอเป็นอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะแต่การมีพรสวรรค์ไม่ได้หมายความว่าจะมีความสามารถรอบด้านโปรเจกต์บันนี่ผู้นี้เป็นไอดอลเสมือนจริงที่ดีกว่าเธอ ตัดตอนมาจากเรื่องราวของโบรเนียเซฟวิกฉบับล่างถูกตัดออก วัดเฮล ไป let's go ครับลองเล่นกันดีกว่า โอ้ฉากนี้ผมไม่ได้เจอนานมาก
フィールド展開。
เดี๋ยวกดไอติไม่ได้ครับยังไม่ถึงเกณฑ์
フィールド展開。
อืม
0619全武装展開。目標沈黙。
โอ้เป็น skin ไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สวยงามครับ จะดูเพื่อดูชุด costume มา เอา มาเริ่มที่แมวเฉย น่ารัก โคตรสวยเลยอ่ะอยากได้อ่ะ โอ้แต่ฉากนี้ผมไม่ได้เห็นมานานมากนะ
この戦いは私たちの勝利です。
บอกว่าอนาคตผมมันจะมีรีรันนะชุดเนี้ยผมจะเก็บตังค์ซื้อเลย นะต่อไปอ่ะทีมแบโกนะครับ มา let's go คอยดูให้ดีเจ้าหมีกำลังซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดและรอจังหวะลงมือ อะไรพบทแบบนี้มีใครคัดค้านไหมเดี๋ยวก่อนฉันมีคำถามทำไมฉันถึงเป็นหมีล่ะ <laughs> สุสนานเอ้ย ชุดนี้แจกฟรีใช่ไหมครับพี่ ขาสั้นซะด้วยมา เดี๋ยวนี้เติมซื้อวะเพราะสีสกิสีการตีก็เปลี่ยน
踊りましょう。音楽が鳴りやむまで。
โอ้ ไม่ได้เจอปุ่มอย่างนี้นาน มาตีเข้าไป
準備はいいですか？
มา
リズムに合わせましょう。
F ไปบาร์ F ไปบาร์ F โอ้โห แรนดอมโคตรเลย
ごめんなさい。
หมดไหม หมด อันนี้น่าจะซื้อนะครับ ไม่ใช่ skin แจก อีก skin แจกน่าจะอีกอันหนึ่ง
一緒にお昼を食べません？前に任務でいい店を見つけたんです。
ได้ไหมดังมาเป็นอย่างนี้เลย ทีโบเนี่ยผมไม่มีบทพูดอะไรเลย ทำไมอันนี้มีบทพูดวะ โอ้
ほら、足を引っ張ってませんよ。
โคตรเท่อะนะฮะ ก็ประมาณนี้ โอเค ต่อไป เราจะเป็นช่วงสู่ช่วงท้ายแล้วนะครับ นี่น่าจะเป็นคลิปในรอบหลายแผ่นนะที่ผมอัดยาวๆอย่างเงี้ยฮะปกติจะสั้นนะฮะ โอเค งั้นมา เราจะมาเปิดสิ่งนี้กันนะครับ อย่างแรกเราจะเปิดที่ตัวละครก่อนนะครับ นั่นคือคุณน้องลูน่าของเรานี่เองนะฮะ ที่ตอนนี้เป็นพี่สาวแล้วนะฮะ เป็น S เหรอ การันตี100เหรอ เอา S เหรอเนี่ย ผมนึกว่า SP S จริงปะเนี่ย เอา S จริงด้วยครับ แล้วผมมีอยู่100 โอ้โห บอกเลยว่าโอกาสออกต่ำมากนะฮะ แต่ก็ผมจะลองดูนะครับ ได้ประมาณแค่10โลนะครับ เพราะไม่เพียงแค่นี้นะฮะ โอเค มันก็ใน10โลนี้ถ้าน้องออกมานี่ผมก็กรี๊ดแตกครับ ไป พร้อมนะฮะ ไป เหมือนเดิมครับ skip ไปเลย มั่นใจว่าไม่ออก โอ้โห แต่ A โคตรเยอะ <laughs> โอ้โห แต่ซ้ำโคตรเยอะครับท่านผู้ชม เยอะมากนะฮะ ก็อย่างที่เห็นครับว่าไม่ออกนะฮะ ได้เศษน้องมานิดนึงแล้วกันเนาะ โอ้เสียดายนะเว้ย SP ผมนึกว่าเป็นตัวละคร SP เว้ยไอ้เหี้ย S เหรอวะ อ๋อ SP น่าจะเป็นสกิซิโอมั้ง ที่ผมไปดูมา โอเค งั้นก็มาเปิดสเปฟรีกันหน่อยแล้วกันเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะ ไป ฟรี10โลครับ เหมือนเดิมครับ skip ได้ โอ้โห ได้ stigma ด้วยว่ะ ประเด็น นะฮะ ก็เก็บไว้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ที่เหลือผมก็ไม่เปิดแล้ว เพราะว่ามันมีไม่พอนะครับ ผมว่าผมเก็บไว้ดีกว่า นะฮะ เก็บไว้ ซึ่งถึงแม้ผมจะอยากได้ skin ของโบรเนียก็เหอะ แต่ผมคิดว่าผมไม่น่าจะได้นะ เพราะว่ามันต้องใช้ถึง 30,000 เพชร เมื่อกี้ผมท่านผู้ชมก็เห็นแล้วว่าผมมีอยู่แค่นิดเดียว มีแค่ 2,800 เองอะนะฮะ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยว โอเค อันนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องดูครับ ไปดูของทุกคนกันเองก่อนนะฮะ เมื่อกี้มีตัวละครอัปเดตนะครับ ใครบ้าง เงืบเงืบ
館長様のために尽力させて。
มีลิต้านะครับ จะขึ้น 3S ละ แล้วก็ใครอีกมีไหม ไม่น่ามีเนาะ ส่วนนี้คือตัวละครที่ผมยังไม่มีนะครับ เนี่ย โบเนียผมยังไม่มีเลยร่างเนี้ย NDX อะ
重装うさぎ0019起動。
แต่ผมมี skin นี้นะ
お気に入りのジャケットを思い出しました。
ส่วน skin นี้ผมมีแล้วนะครับ
もう着られないのが残念です。
โอเค ก็เนี่ยราคาอีกแค่ไม่เยอะหรอกครับ ผมก็มีแต่ตัวแบบตัวที่มันเป็นตัว limit ทั้งนั้นฮะตอนนี้อ้อแล้วก็
館長。
เซรีดำเข้าตู้ถาวรนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันอยู่มานานแค่ไหนผมไม่ได้เช็คเลยนะครับ ตอนนี้เซนตี้อยู่ตู้เซนตี้ โดนันดาวแล้วก็โบเนียด่างดำนะครับโบเนียดำอยู่ในตู้นี้หมดแล้วนะครับ ซึ่งผมจำได้ว่า2คนนี้อยู่นานแล้ว แต่ผมจำไม่ได้ว่าเซรีดำมาตอนไหนนะครับ ก็น่าจะมาช่วงบทที่นางแยกตัวกับเซรีร่างหลักเนาะ ก็ตอนนี้ได้เป็นร่างของตัวเองนี่นะครับโอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ patch นี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากก็ถือว่าเป็น patch ที่โอเคนะครับ patch หน้านี้น่าจะว้าวกว่านี้นะครับผมได้ข่าวว่าเขายกเครื่อง interface ตรงนี้ใหม่หมดเลยนะหน้าจอเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันใน patch หน้าแล้วกันเนาะโอเคใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจกันด้วยนะครับสวัสดีอาจารย์เอ็นเบเกอร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
雨が降りそう。約束したホームイベント、予定通りやるかな。